กลับมาเป็นกระแสที่ถูกโหมกระหน่ำอีกครั้งสำหรับเก้าอี้กุนซือของโอเล่กุนนาโซชาภายหลังพาทีมหักเลี้ยวลงเหวไม่ชนะใครในเกมลีกมาสามนัดติดต่อกันแล้วซึ่งนอกจากผลการแข่งขันที่เลวร้ายสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงเริ่มรับไม่ได้นั่นคือเรื่องของแท็กติกที่ไม่ได้มีการพัฒนามาจากตัวของโซชาให้เห็นเลยมันก็เลยส่งผลไปถึงผลงานโดยรวมที่ต้องยอมรับว่าแมนยูชุดนี้แลดูขาดความกระหายในชัยชนะมากเหลือเกินรวมๆแล้วตอนนี้โซชานั่งอยู่บนเก้าอี้อันทรงเกียรติมากินเวลาร่วมสามปีแต่ทว่าดูเหมือนว่าทุกอย่างดูถูกสตัฟเอาไว้ไม่ได้เดินเคลื่อนหน้าไปแต่อย่างใดว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม SPECIAL ของเรานะครับจะพาทุกท่านไปดูวันแรกของโซชาที่ก้าวมายังสโมสรแห่งนี้ในฐานะผู้จัดการทีมและห้วงเวลาปัจจุบันมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอ่ะนั่ง time machine ย้อนเวลากลับไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด หลังเกมที่แมนยูบุกไปพ่ายลิเวอร์พูลสามประตูต่อหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์กระทันหันนั่นคือบอร์ดบริหารปีศาจแดงจัดการไล่ตะเพิดน้ำมูออกจากตำแหน่งสาเหตุก็มาจากผลงานที่ไม่สู้ดีรวมไปถึงบรรยากาศในทีมที่เริ่มมาคุมากขึ้นเรื่อยๆว่าแล้วในช่วงนั้นนะครับพวกเขาตกเป็นข่าวกับกุนซือดังหลายคนก่อนที่บทสรุปจะไปดึงตำนานของทีมอย่างโซชามารับตำแหน่งซึ่งณเวลานั้นนะครับผมโซชาเข้ามารับตำแหน่งในบทบาทกุนซือขับตาทัดเพียงเท่านั้นแต่สิ่งที่นาโอเล่ลงมือทำเพิ่มเติมนะครับนั่นคือการติดตั้งเกมรุกแบบโฉบเฉี่ยวแถมเพิ่มพลังบวกให้กับนักเตะพาห้องแต่งตัวกลับมาสดใสพร้อมผลการแข่งขันที่โคตรใช้ไหลพาทีมไร้พ่ายติดต่อกันในเกมลีกสิบสองนัดมิหนำซ้ำอย่างที่บอกว่าดูเหมือนว่าการเข้ามาของโซชานะครับจะมาปลุกเร้าความมีชีวิตชีวาของนักเตะยี่ห้อปีศาจแดงได้มากไม่ว่าจะเป็นป็อกบ้าแรดฟอร์ดหรือลินการ์ดณเวลานั้นก็มีการเรียกร้องให้บอร์ดบริหารนะครับบรรจงมอบสัญญาถาวรให้อีนาเสียที่จนเกิดเป็นวลีฮิตบนโลกโซเชียลของแฟนบอลในเมืองไทยว่าปลุกปีศาจต้องใช้ปีศาจแต่ใครจะไปคาดคิดล่ะครับว่าพลันที่โซชาได้รับสัญญาถาวรก็เหมือนว่ามีผีมาเข้าสิงตัวเขาแบบไม่รู้ตัวจากผลงานที่ยอดเยี่ยมกลับผิดแปลกไปอย่างคล้ายอย่างกับคนละคนซึ่งหลังจากที่โซชาถูกแต่งตั้งคุมทัพแบบถาวรนะครับคล้ายกับว่านะมีเรื่องให้ขบคิดเยอะขึ้นมากกว่าเดิมจากฟุตบอลเกมรุกที่บุกขยี้คู่แข่งแบบเลือดพล่านกลายเป็นฟุตบอลอืดอาดไม่เร้าใจแพ้ก็ง่ายซึ่งมันต่างกับช่วงโปรโมชั่นราวฟ้ากับเหวภาพจำในปีนั้นที่แฟนบอลคงติดอยู่ในหัวคือการบุกไปพ่ายเอเวอร์ตันเละเทะถึงสี่ประตูต่อศูนย์ภาพจำลืมไม่ลงแน่ๆแม้การเข้ารับตำแหน่งในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า จะจบลงด้วยการกระท่อนกระแท่นเล็กน้อยบวกกับข้อวิพากษ์ว่าโซชายังไม่ได้ซื้อตัวอะไรและยังไม่ได้นักเตะที่เขาต้องการว่าแล้วซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า บอร์ดบริหารก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบส่งไม้ทั้งแฮร์รี่แม็กควายอารอนวันบิซาก้าและดานิเอลเจมส์ซึ่งถือว่าตรงจุดในเรื่องของการแก้เกมแถมตอนมกราก็ไปสอยบรูโน่แฟร์นันเดสเข้ามาสู่ทีมอีกหนึ่งคนกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการพาทีมก้าวเดินไปข้างหน้าแม้ในซีซั่นนี้ช่วงแรกผลงานอาจจะไม่สวยมีช่วงหยุดให้วิจารณ์เป็นระยะระยะแต่ทว่าในช่วง สิบสี่ เกมสุดท้ายของซีซั่นพวกเขากลายร่างเป็นปีศาจจอมแกร่งไม่แพ้ใครพร้อมกับเข้าวินคว้าอันดับสามไปครองอย่างงดงามและก็คำชื่นชมที่ถูกส่งตรงไปยังโซชาว่าเขากำลังพาทีมมาถูกทางแล้วจากนี้ขอเพียงเวลาในการสร้างอีกสักนิดหน่อยแต่งเติมอีกสักนิดทุกอย่างก็น่าจะลงล็อกมากกว่าเดิมภาพที่แฟนบอลวาดฝันนะครับคือการที่ทีมจะกลับไปพังงาดลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวในปี สอง พันยี่สิบ ถูกจินตนาการขึ้นอีกครั้งเพราะว่ามีช่วงที่ชื่อของแมนยูพังงาดขึ้นไปนำจ่าฝูงแต่ทว่าความหวือหวานั้นก็อยู่ได้ไม่นานเพราะสุดท้ายก็ถูกเพื่อนบ้านอย่างเรือใบสีฟ้าปาดหน้าแซงพร้อมเข้าโค้งกดยาวๆโอเคแหละครับซีซั่นที่แล้วมีช่วงที่แมนยูจะมีช่วงไม่แพ้ใครถึงสิบสามนัดแต่ทว่าพวกเขากลับหยุดเสมอเยอะเกินไปซึ่งโดยเหตุนี้แหละครับมันทำให้ไม่เพียงพอต่อการเบียดลุ้นแชมป์ลีกและทำให้สุดท้ายตามหลังแชมป์ไกลถึงสิบสองคะแนนแม้จบอันดับที่สองก็ตามส่วนในบอลถ้วยอย่างยูโรปาลีกที่หลุดเข้าไปถึงรอบชิงนะครับเป็นการลุ้น trophy แชมป์ครั้งแรกของโซชาแต่ทว่าพวกเขาก็ทิ้งมันไปห่วยทั้งผลงานนักเตะและแท็กติกของกุนซือจนเกิดคำวิจารณ์ต่างๆมากมายถึงความนิ่งและกลืนของโซชายามที่ต้องลงเล่นในเกมที่ชี้เป็นชี้ตายบทสรุปสองปีครึ่งของโซชานะครับนอกจากพัฒนาระบบเยาวชนและเปิดโอกาสให้เด็กดาวรุ่งได้ก้าวขึ้นมาสู่อากาศแล้วยังไม่มีรูปธรรมที่ชัดเจนโดยเฉพาะเรื่องของความสำเร็จใดๆแม้กระแสจากแฟนบอลจะบอกว่านายใหญ่ชาวนอร์เวย์ต้องการเวลาสร้างทีมแต่พอมองกลับกันได้เม็ดเงินที่ลงทุนมันควรจะมีสิ่งตอบแทนกลับมาบ้างไม่ใช่เพียงพอใจกับการจบในพื้นที่ top four และยืดอกพร้อมประกาศศักดาว่าได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกจ้าถ้าจะถามว่านับตั้งแต่หมดยุคป๋านักเตะของแมนยูชุดไหนดีสุดว่าแล้วก็ขอตบมือแบบไม่ต้องใช้เวลาคิดให้มากความว่าคือชุดนี้แหละเพราะนอกจากจะมีขุมกำลังที่มีอยู่ก่อนหน้ากับนักเตะที่พาเข้ามาแล้วอยู่ในระดับผลงานที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นป็อกบ้าบรูโน่แม็กควายลุคชอคาวานี่และก็บวกกับการแต่งเติมในตลาดซัมเมอร์นี้ที่ไปผ่านการไปสอยนักเตะแถวหน้าของวงการไม่ว่าจะเป็นวารานซานโชและ Ronaldo จากที่แฟนบอลเคยวิจารณ์ว่าอยากได้เซนเตอร์ฮาล์ฟดีๆทีมก็จัดวารานมาให้จากที่แฟนบอลอยากได้ปีกดีๆจี๊ดจ๊าดรวดเร็วซานโชก็ตอบโจทย์นี้หรือ Ronaldo คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณมากการมี ซี อาร์ เซเว่น อยู่ในทีมคุณแทบจะการันตีประตูมากมายแต่ทว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับมันดูจะสวนทางกับความน่าจะเป็นเรื่องของผลการแข่งขันและวิธีการเล่นที่ไม่มีรูปแบบที่ชัดเจนว่าตกลงแล้วแมนยูทีมนี้ทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับพระกาฬเส้นทางมันควรจะเป็นแบบไหนกับข้อที่บอกว่าโซชาต้องการทีมและการเวลาด้วยความเคารพนะครับเหตุผลข้อนี้กรุณาตัดมันทิ้งออกไปจากสมองไอ้คุยทีมปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่การสร้างทีมเพื่ออนาคตแต่ทีมปัจจุบันมันคือขุมกำลังที่พร้อมก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์ได้บ้านักเตะที่กุนซืออย่างโซชาซื้อเข้ามามันแทบจะครบทุกตำแหน่งแล้วดังนั้นอย่าเพิ่งเอาคำว่าขาดกองกลางตัวรับมาเป็นข้ออ้างโว้ยถ้าแม่งจะเข้ามาและต้องซื้อครบทุกตำแหน่งแบบนี้ไม่เรียกสร้างมันเรียกซื้อเพื่อเดินหน้าล่าความสำเร็จหากถามว่าปัญหาของแมนยูปัญหาตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนักเตะก็พร้อมใช้เพียบพร้อมทุกตำแหน่งดังนั้นต้องชายตามองไปที่ตัวกุนซือว่ามึงมีกลืนมากพอหรือเปล่าในการเข็นทีมไปข้างหน้าลองจินตนาการดูนะครับหากแมนยูชุดนี้มียอดโค้ชอย่างเป๊ปมียอดโค้ชอย่างคล็อปมีทูเคิลมานั่งแท่นบัญชาเกมภาพที่เราเห็นมันคงแตกต่างไปจากนี้มากสิ่งที่โซชามีในมือตอนนี้มันยิ่งกว่าอาวุธสงครามพร้อมโจมตีแบบคู่แข่งไม่เลือกหน้าแต่อนิจจาความเป็นจริงทีมยังหารูปแบบและสไตล์การเล่นของตัวเองไม่เจอไม่ว่าจะเป็นแบบใด ทุกวันนี้ชัยชนะที่ทีมได้มามันเพราะความสามารถของกุนซือจริงๆหรือความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะก็ยังบอกไม่ได้ดังนั้นเรื่องนี้มันเลยบ่งชี้เห็นชัดนะครับว่าบางทีการใช้เงินอย่างบ้าคลั่งก็ไม่อาจจะพุ่งชนความสำเร็จได้เพราะมันยังมีปัจจัยอื่นมากมายเป็นตัวชี้วัดแน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าในหัวของโซชาตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ทำไมช่วงเวลาฮันนีมูนแรกๆผลงานมาออกมาสวยหรูแต่เมื่อเวลาผ่านไปแทนที่ประสบการณ์จะเข้าสั่งสอนให้ดีขึ้นบ่มเพาะให้ดีขึ้นกลับกลายเป็นถอยหลังลงคลองจนตอนนี้แทบจะหลังพิงฝามองไม่เห็นอนาคตที่สดใสแล้วสุดท้ายในฐานะที่โอเลกุน่าโซชาเป็นหนึ่งในตำนานแฟนบอลที่แมนยูหลงรักและเชื่อว่าโซชาเองก็รักสโมสรแห่งนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้แฟนบอลปีศาจแดงแทบจะร้อยทั้งร้อยคงอยากจะอัญเชิญน้ากลับไปขึ้นบนหิ้งเพื่อเคารพนับถือเหมือนเดิมดีกว่าจะอยู่ต่อไปและเกลียดขี้หน้ากันในฐานะกุนซือที่พาทีมประสบกับความล้มเหลวลงเหวอย่างปีนี้นะครับยังย้ำคำเดิมโดยเบลขอบสนามโซชามึงไม่ใช่ออกเหอะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแล้วเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ